สวัสดีครับ ก็มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปนะครับ คลิปนี้เวลาเย็นๆนะครับก็พาเพื่อนมาชม การให้น้ำ ผักนะครับ การตั้งเครื่องการรดน้ำผักมาชมกันครับว่าลุงบุญใช้เครื่องขนาดไหนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ลุงบุญก็ใช้เครื่องขนาด 3.8 นะครับ HP นะครับโน่นครับ ใช้เครื่อง 3.8 นะครับก็ แรงดีอยู่นะครับ ส่วนน้ำก็ เอาจากลำห้วย ธรรมชาตินะครับโน่นครับลุงบุญก็ได้ขุดเอาไว้ตรงนี้ลึกประมาณ4 เมตรนะครับ ก็ได้ทำการดูดน้ำขึ้นมานะครับ เครื่องก็ไม่ต้องเร่งจนเกินไปนะครับแค่เบาๆน้ำก็ออกดีอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ก็ได้ทำการวางแป๊บ น้ำ เป็นท่อ PVC ขนาด1 นิ้วครึ่งนะครับ ใช้แป๊บ PE ขนาด 25 มิล ก็ปล่อยน้ำไป ในร่องผักนะครับ ก็ ตอนนี้ลุงบุญก็ทำการ ปลูกนะครับแต่ก็ยังไม่เสร็จ นะครับยังไม่เสร็จสิ้นเพิ่งจะเอามานะครับ เดี๋ยวก็จะทำการวิธีการปลูกให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ตอนนี้ก็มาชมการติดตั้งหัวสปริงเกอร์นะครับ นี่ก็ได้ใส่ ปุ๋ยรองหลุมเอาไว้นะครับ พร้อมปุ๋ยคอกแล้วก็ ปูนขาวโดโลไมต์เพื่อปรับ สภาพดินนะครับ ก็ได้วางระบบน้ำเอาไว้นะครับนี่ตรงนี้ ยังขาดหัวสปริงเกอร์อยู่นะครับเดี๋ยวลุงบุญก็จะเอามาเสริมนะครับ นี่ครับ1 หลุมต่อ1หัวนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยตรงนะครับเพราะว่าเป็นแป๊บที่ลุงบุญได้ใช้กับมะละกอรุ่นเก่านะครับรุ่นก่อนนะครับ ก็อาจจะไม่ตรงแต่ก็จะทำการถอดแล้วก็มาเสริมให้ตรงหลุมนะครับ ส่วนหลุมไหนที่ตรงอยู่แบบนี้แล้วก็ ผ่านนะครับแบบนี้ก็โอเคนะครับเดี๋ยวส่วนหลุมที่ไม่ตรงครับก็จะมาเสริมใหม่อีกครั้งนะครับ นี่ครับเป็นการ ปลูกมะละกอการวางแป๊บน้ำนะครับ ก็ สมบูรณ์แบบนะครับ ครั้งนี้ลุงบุญปลูกแบบแถวเดียวนะครับร่องเดียว1แถว นะครับ แค่1แถวเพราะว่าโดนมาแล้วนะครับ1ร่อง2แถวเมื่อ โดนฝนตกก็น้ำก็จะท่วมครั้งนี้ก็จะตัดต้นนี้ทิ้งไปนะครับ ทำการ ไถ ยกขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ต้องให้รอให้ต้นนี้เขาสูงขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ไถปิดขึ้นมานะครับ นี่ครับก็เป็นการวางแผนในการปลูกใหม่นะครับ โน่นครับส่วนโน่นก็ได้ทำการวางแป๊บเอาไว้แล้วด้วยนะครับนี่ครับ อันนี้ก็วางแค่แถวเดียวนะครับแต่นี่ก็ยังเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวก็จะทำการปลูกเสริมออกไปอีกนะครับ ยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับโน่นครับแห้งๆเลยครับ ก็เดี๋ยวจะทำการตัดหญ้าแล้วก็ไถยกล่องขึ้นมานี่ก็มีอีกเส้นนะครับสำรองอยู่นะครับแป๊บ ก็น้ำก็เดินดีดูดิครับ น้ำแม้ว่าหัวสปริงเกอร์เราจะเล็กนะครับ แต่น้ำก็ออกดีนะครับ นี่ครับ ก็คาดว่าครั้งนี้ก็คงน่าจะแก้ตัวได้นะครับ ก็จะทำการปลูก แค่ ร่องเดียวแถวเดียวไม่เอาแบบนี้แล้วนะครับ ใช้ มันห่างเกินไปแล้วก็มาอยู่ใกล้ๆกับ คูร่องน้ำนะครับเมื่อน้ำท่วมขึ้นมาก็จะถึงรากนะครับ ก็ครั้งนี้ก็จะแก้ตัว เมื่อปลูกต้นใหม่เสร็จ ที่วางแป๊บน้ำเอาไว้เนี่ยครับ ก็จะทำการตัดต้นนี้ทิ้งถึงว่าเขามีลูกก็ยินดีที่จะตัดทิ้งนะครับแล้วก็ยกร่องขึ้นมาแต่ต้องรอ ที่ปลูกใหม่นะครับ เขาขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ครับดูดิครับน้ำ ใช้แป๊บแค่25 มิลนะครับ หัว สปริงเกอร์ก็เล็กแต่น้ำก็ออกเยอะนะครับ นี่ครับ ขณะว่าเครื่องลุงบุญเร่งไม่เยอะนะครับ เครื่องเร่งไม่เยอะนะครับ ดูฟังเครื่องนะครับแค่ slow slow ก็ น้ำก็เต็มที่เลยนะครับ ดูดิครับ น้ำนองร่องนองหลุมเลยนะครับ นี่ครับ ก็คิดว่าครั้งนี้การแก้ตัวก็คงน่าจะสำเร็จนะครับ โน่นครับ ก็เริ่ม วางแป๊บน้ำเริ่มปลูกไปแล้วยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาทำต่อนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอฝากเพื่อนๆไว้นะครับกลับมาอีกครั้งลงในร่องแปลงเกษตร การปลูกมะละกอการวางแป๊บน้ำ ฟื้นฟูคันใหม่เกี่ยวกับการทำการเกษตรการปลูกมะละกออีกครั้งนะครับ ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะครับ ให้กำลังใจติดตามชมคลิป ชมโฆษณากันนะครับครั้งนี้ โฆษณาก็เริ่มเข้าช่องลุงบุญก็เริ่ม ทำการตรอกภาษีเริ่มผ่านแล้วนะครับ ก็อย่างไรก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ก็ท้ายนี้ก็ต้องขออวยพรให้เพื่อนๆนะครับ จงโชคดีมีแต่ความสุขกันนะครับ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ